สวัสดีครับวันนี้เรามีนัดหมายมาส่งลวดเชื่อม ซี โอ ทู ขนาด ศูนย์จุดเก้า ยี่ห้อ Arctech อ่าตัวนี้ครับ ให้กับลูกค้าเป็นล็อตที่สองถัดมาจากครั้งก่อนที่เราส่งไปเมื่อประมาณเดือน สิบเอ็ด ครับลูกค้าก็วันนี้ มีนัดหมายมาส่งจำนวนทั้งหมด ห้า พาเลท อ่าเนี่ยครับ เราก็ทำการลงเรียบร้อยแล้ว ขอบคุณลูกค้ามากๆที่ยังสนับสนุนสินค้าของเราตลอดเวลา สินค้าลวดเชื่อม ซี โอ ทู ราคาประหยัด ที่จับต้องได้ราคาไม่โดดมากนักแม้ว่าปีใหม่ หกหก นี้ราคาจะขึ้น ทางเรายังไม่ขึ้นราคาครับ นะครับอ่านี่สองพาเลทโอเคก็ยังไงขอบคุณมาก ฝากสินค้าดีๆลวดเชื่อมยี่ห้อ Arctech นะครับเดี๋ยวพี่เขากำลังเชื่อมอยู่เลย อ่า ได้โอเคสวยงามมากครับ ยังไงฝากไว้ดูครับ ขอบคุณมาก ของเก่ายังเหลืออยู่นิดหน่อยครับนี่ตามนี้เลยครับ ลวดเชื่อมคุณภาพ Arctech โอเคงั้นขอเราขอลาไปก่อนยังไงอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับพวกเราด้วยยังไงก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ